ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ
เดี๋ยว คุณรัชนีรออยู่ในห้องนะ
อ้าวแล้วคุณไม่เข้าไปด้วยกันเหรอ
ไม่ ฉันไม่อยากให้มันเออกระเริกมันไม่ใช่หน้าที่ของฉันหน้าที่เธอนี่
งั้นเหรอ
เดี๋ยว ให้กระเป๋าแล้วก็ออกมาเลยนะไม่ต้องพูดมาก
คุณคมสันบอกฉันแล้วค่ะ คุณคะ
เดือนนี้มันโง่จริงเลย
ดิฉันมาขอพบคุณรัชนีนะคะ คุณคะ
ดิฉันอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีคุณคมสันให้ฉันเอาของมาให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเดือนนี่ ใช่เดือนจริงๆด้วยค่ะ เขามาทำอะไรของเขานะ
สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่ง
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ของได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะเสี่ย ดิฉันตรวจดูของแล้ว
ดีมากรัชนี เดินทางระวังหน่อยนะ
ค่ะเสี่ย
เชิญครับคุณคมสัน
ขอบคุณมากครับ ขอตัวสักครู่นะครับ ว่าไงสัก
นายครับเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก กลับไปรอที่ร้านได้
ครับ
ดื่มฉลองความสำเร็จกันหน่อยนะครับเสี่ย
ยินดีที่ได้ร่วมมือกัน
มา มาโอ้ย รางวัลใช่ไหม
มันอร่อยจริงๆ
เต้ โอ้ย โอ้โห รางวัลคนสวยรางวัลอยู่ไหน
พ่อกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่เองสองคนไปร่ำรวยอะไรมาวะ ถึงได้ใช้เงินเป็นเบี้ยแบบเนี้ย
เราทำงานดิพ่อ ได้ทำอะไรอ่ะ
งานอะไรของเองวะ
ก็ไอ้คอนวอยอ่ะพ่อคอยส่งของให้เจ้านายเขา
ส่งของอะไร
ก็ป่วยเอกสารแล้วแหละเอ้ยพ่อถามแล้วหนาเนี่ยรอผมเล่นเกมไม่ควรมัน เร็ว
ไหนเองสองคนยื่นแขนให้พ่อดูดิ
ยื่นทำไม
ยื่นออกมาดูซิ
ยื่นทำไมอ่ะ
ถลกแขนเสื้อขึ้นด้วย เองสองคนเล่นยาป่ะ
ยาเล่นแน่พ่อพวกผมอ่ะลูกตำรวจนะพ่อ
ลูกตำรวจ
แน่ใจนะ
แน่นอน ลบ
งั้นก็แล้วไป เองสองคนจะทำอะไรพ่อไม่ว่านะ พ่อขออย่างเดียวอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาดเข้าใจไหม
นายเพลิน
นายมันทุเรศชอบใช้กำลังและยังชอบดูถูกผู้หญิงอีก ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศนิสัยไม่ดีไอ้บ้าไอ้บ้าเพื่อนไอ้บ้าเพื่อน
เดือนรักคุณจังเลยค่ะ คุณรักเดือนบ้างไหมคะ
ถามทำไม
ก็เดือนอยากรู้นี่คะ
ผมชอบคุณ
อ้าว นี่คุณไม่ได้รักเดือนหรอกเหรอคะ
หรือว่าเดือนไม่มีความสุขที่อยู่กับผม
มีสิคะมี เดือนมีความสุขมากค่ะ
งั้นเราก็ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะ จะเร่งร้อน
ค่ะ คุณคมสันว่ายังไง เดือนก็ตามใจค่ะ
เดี๋ยวที่คุณ ฟังผมพูดก่อนไม่ได้เหรอ
ฉันไม่มีเวลาจะเสียกับนายอีกแล้ว
ผมขอโทษก็ได้
จะขอโทษฉันเรื่องอะไร
ก็ที่ผมพูดจาไม่ดีกับคุณไง
เพลินปัญหามันไม่ได้อยู่ที่นายพูดจาไม่ดีแต่ปัญหามันอยู่ที่นายไม่มีเหตุผลชอบใช้กำลังแก้ไขปัญหา
ก็ไอหมอนั่นมันเป็นคนเลวทำไมคุณต้องไปเห็นดีเห็นงามกับมันด้วยเล่า
ฉันไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับเขาแต่ฉันไม่ชอบที่นายเป็นคนไม่มีเหตุผล
ผมไม่ใช่ว่าผมไม่มีเหตุผล
นี่เลิกเถียงฉันได้แล้วนะ
คุณฟังผมได้แล้ว
น้องเก๋คะน้องเก๋
ก็นาย
น้องเก๋คะ
ค่ะพี่ชาน
เมื่อกี้พี่เห็นน้องเก๋อยู่กับนายเพลิน แล้วนี่เขาไปไหนแล้วล่ะ
ไปแล้วค่ะ
มีเรื่องอะไรกันอีกเนี่ย
เรื่องไม่เป็นเรื่องอะค่ะพี่ชาญเก๋ไม่อยากสนใจละ
นี่ ไปคุยที่บ้านดีกว่า คุยให้พี่ชายคนนี้ฟังเหมือนตอนน้องเก๋ยังเป็นเด็กๆไหมคะ ฮะ
สิ่งที่เราคิดมันก็แค่ความฝัน ภาพแห่งความจริงอยู่ตรงหน้าเราต่างหาก เลิกคิดเลิกฝันได้แล้วไอ้เพลิน
น้องเก๋พร้อมจะบอกพี่หรือยัง ว่าน้องเก๋มีปัญหาอะไร
เก๋ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะพี่ชาญเก๋รู้แต่ว่าเก๋หงุดหงิดที่ในเพลินเขาชอบทำอะไรบุ่มบามวันนี้ก็ไปต่อยหน้าคุณคมสันทั้งที่เขาก็มาดี
ดูเหมือนน้องเก๋จะวุ่นวายใจเพราะนายเพลินมากเลยนะ
เก๋ก็แค่เป็นห่วงเพลินค่ะเก๋อยากให้เขาใจเย็นกว่านี้หน่อยเขาจะได้ไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบ
พี่ว่าน้องเก๋ ต้องจัดลำดับความสำคัญใหม่แล้วล่ะ น้องเก๋ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน ว่าในเพลินคนนี้ สำคัญสำหรับน้องเก๋มากน้อยแค่ไหน มากกว่าพี่หรือเปล่า
พี่ชาญ ว่าเก๋ทำตัวเหลวไหลหรอคะ
เปล่า พี่แค่รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้น้องเก๋ เหมือนไม่ใช่น้องเก๋คนเดิมของพี่
เรามันจน ต้องรู้จักเจียมตัว อย่าไปยุ่งกับคนที่ฐานะสูงกว่า